สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้Fang มี Honda City นะคะ 1.5S ปี 2013 จด 2014 นะคะ สีเทาดำเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 310,000 บาทเท่านั้น ได้ไปพร้อมกับล้อแม็กหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถใช้งานนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน 3 ขอไข่พอสำเภานะคะ 8318 กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector ค่ะ ไฟหน้าใสๆเลยนะคะ ได้เป็นสีเทาดำนะคะ บอกเลยว่าสีนี้ ดูแลรักษาง่ายนะคะ เป็นสีที่ขายดีนะคะของทางเพชรยนต์เลย ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ลูกค้า ได้เป็นล้อแม็กหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ได้เป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 17 กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ ติดคิ้วกันสาดนะคะ มาให้พร้อมใช้งานเลย เบ้ามือจับประตูนะคะ ได้เป็นโครเมียม ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้านะคะ ยังคงสภาพดีอยู่เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ยังไม่ปรับสภาพเลย หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตู น็อตไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ เพจรถนะคะ ก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะคะ ภายในก็จะมีเป็น สำเนารถนะคะ มีสำเนารถมาให้ คันนี้นะคะ เพชรยนต์ของเราซื้อเงินสดมานะคะ ครอบครองอยู่เป็นลำดับที่ 3 ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหาอยู่นะ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะ ผ่อนเกิน 1 ปี ตอนนี้ของเรามีเป็นแคมเปญนะคะ ขับฟรี 90 วันค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สอบถามมาได้เลย ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ให้ 2 จุดอีกด้วย เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนทั้งคันเลยค่ะ รับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ หรือว่าตัดต่อมาแน่นอนค่ะ รับประกันเลยนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย พวงมาลัยนะคะไม่ พวงมาลัยเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะ ตรงไหนที่ไม่เรียบร้อยเนาะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าราคา 310,000 บาทเท่านั้น ได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีเบจสวยๆเลย เบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ Fang พาดูโครงสร้างนะคะ ด้านหลังกับฝากระโปรงหน้านะคะ ต่อเลย ในส่วนของฝากระโปรงหลังนะคะ ลูกค้า หัวน็อตนะคะเดิมๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆสวยๆเลย ภายในนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ รอยซีลนะคะ สีเสมอกันแบบนี้นะคะ รอยซีลสีเปลือกไข่นะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ ยังคงอยู่นะ ชัดเจนแบบนี้นะคะ รอยซีลเดิมโรงงานนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ รับประกันเลย โครงสร้างเดิมได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน กระจกเดิมแท้นะคะ ทั้งคันเลยค่ะลูกค้า สีเทาดำนะคะ ได้ไปพร้อมล้อแม็กหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ แม็กขอบ 17 นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 17เดี๋ยวฟางพามาดูโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยค่ะ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะ ลูกค้า โครงสร้างนะคะ สีมาจากโรงงานนะคะ ยังติดอยู่เลย หัวน็อตนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลย ไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ สติกเกอร์นะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะคะ รับประกันนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักนะคะ หรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะ สำหรับ Honda City นะคะ ตัวนี้นะคะ รุ่น 1.5S ปี 2013-2014 นะคะ ราคา 310,000 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติผ่อนเกิน 1 ปีนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรง สามารถใช้แคมเปญขับฟรี 90 วันได้เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถที่บริษัทนะคะ ก็ได้เลย เราเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยนะคะ ลูกค้า สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Fang ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ Fang ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Fang ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ